ดวงตะวันกำลังจะตกดินเพื่อนๆ ดูซิว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะ ที่พัทยากลางเหมือนเดิม ดูนะ จะลองถือไว้อย่างนี้ดู
Får du fram den fargen? Jeg får ikke den rødfargen.
Ja, men jeg får ikke rød.
Gjør ikke du heller?
Ja.
Nei.
เอ้ย ในกล้องอ่ะดูมันไม่แดงนะเพื่อนๆนะดวงอาทิตย์อ่ะแต่ว่า ของจริงที่มองออกไปข้างนอกอ่ะแดงมาก วันนี้กับเมื่อวานนะบรรยากาศต่างกันมากเลยเพื่อนๆ เมื่อวานนะหาดสวยมาก ไม่มีผู้คนเหมือนอย่างวันนี้แล้วก็ที่สำคัญคือเรือไม่เยอะอย่างวันนี้ด้วย วันนี้เรือเยอะมาก โอ้ ถ้าทางจะใช้เวลานานอยู่นะ โอ้ไปละครึ่งหนึ่งไปละครึ่งหนึ่ง ดูซิอยู่จะไปกี่นาที ตอนนี้1 นาทีเกือบ2 นาทีแล้ว ถ้าดูข้างนอกจะไปครึ่งดวงแล้วนะ แต่ดูในวิดีโอเหมือนกับว่าลงไปนิดเดียวเอง ดูสิ โอ้ย ตายแล้วตกใจเขาเอาก้อนน้ำแข็งมาทุบไปตรงเสาที่เรายืนอยู่ เกือบมิดแล้วนะที่อยู่บนทะเลอะ แต่อยู่ในกล้องยังเหลือตั้งครึ่งดวง ใช้เวลาไป2 นาทีฝ่าแล้ว ไม่กล้าหันกล้องหนีเลย หันหนีเดี๋ยวหมดก่อน เหมือนเมื่อวานก่อนมายืนเฝ้าอยู่เงี้ย พอรถวิ่งมานะ บังมิดเลย รถผ่านไปหายไปเลย เกือบหมดแล้ว 3 นาทีฝ่าแล้วนะ ในกล้องยังเห็นอยู่นะเสี้ยวหนึ่ง แต่ข้างนอกมองไม่เห็นแล้วนะ แต่ในกล้องยังเห็นอยู่ลิบๆ <coughs> หรืออาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นตาก็ไม่รู้นะ ทะเลตอนนี้หมดไปแล้ว มองไม่เห็นอะไรแล้ว ในกล้องยังเห็นลิบๆลิบๆใช้เวลาทั้งหมด 3 นาที 59 4 นาทีพอดีเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนนะ